มื้อนี้มาดำนาเนาะ ดำนา นาแซง โอ้ ทีมงานดกกะ ลงไปไว้แน่ลงไปไว้แน่ มื้ออื่นเอาสองไห้นี่ เบิ่งได้จักไห้หนึ่ง สอง สาม สามไห้
ยิ้มใส่กล้องหน่อยติ เออ ตามเรื่องอ่าน ได้อาบ เว้า
มีต้องยามาเอาก่อน
ลมตัวลงนอนอายจะถอดเอง
เอาเนี่ย
อายจะรูปไล้ และคันนุ่มนาง
อาจารย์ที่ผมมีหอยจุกต้องเนาะ
ฮะ
ที่ผมมีหอยจุก
เสียงนางคนคัน
ขาดน้ำลายเนี่ยนี่เด้
ใจ
อืม แล้วก็ไม่ลงใส่เขาแล้วมูลปุ้ย
บ่ได้เด้
นี่ต้นขาดมันอยู่ลง
เปียกงาน ทันแดงคำเมื่อก่อน ก็ทันได้แดวเนาะโอ้ขึ้นก่อนค่ำเพื่อสิเมื่อบาน มาซอยเพิ่นแหน่ โอ้ โอ้เถียงนากะ เป็ดไก่หลายมาซอยเพิ่นดำนามื้อนี้ก็เพิ่นฆ่าเป็ดให้กินปิ้ง เถียงนาโอ้เป็ดไก่ หลาย ก็จบไปส่ำนี้แหละ ฝากติดตามและกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป